ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราเนี่ยมีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นวันเกิดของท่านผู้นำของประเทศไทยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในปีนี้นั้นบรรยากาศจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงเรื่องราวของรัฐบาลนะครับที่ไฟเขียวในส่วนของมาตรการต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากมายหลากหลายเรื่องราวทีเดียวท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านก็เร่งติดตามนะครับในเรื่องราวของระบบการขนส่งนะครับคมนาคมต่างๆโลจิสติกส์ต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นไปตามแผนแล้วก็เพื่อประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่จะได้ใช้ประโยชน์กันมีเรื่องของพระราชกฤษฎีกาภาคขนส่งนะครับเรื่องของรถไฟฟ้านะครับที่วิ่งไปทั้งภาคอีสานภาคเหนือตอนนี้คืบหน้าเป็นอย่างไรแล้วบ้างเดี๋ยวจะไปติดตามกันรวมไปถึงกรณีความสัมพันธ์นะครับระหว่างไทยกับซาอุตอนนี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของการที่จะทำ MOU เรื่องของแรงงานไทยที่จะไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจที่สภาพัฒน์พูดถึงเป็นอย่างไรรวมไปถึงอาจจะมีเวลาในช่วงท้ายที่พูดถึงเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับในช่วงนี้ไปร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.ไชยายิ้มวิไลนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วแหละครับสวัสดีครับอาจารย์ไชยาครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังครับ
ครับวันนี้ก็หลากหลายประเด็นเลยนะครับแต่ว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอาจารย์ครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ครับก็ขอย้อนหลังนะครับ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับวันจันทร์ที่ 21 มีนาคมมีอายุครบ 68 ปีปีมะเมียนะครับ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็ได้พระราชทานแจกันดอกไม้แด่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับวันคล้ายวันเกิด
ครับ
68 ปีนะครับท่านนายกท่านก็น้อมรับทุกคำอวยพร นะครับและก็ท่านก็บอกว่าฝากขอบคุณคนไทยทุกคนชาวเน็ตทุกท่านนะครับแต่ไม่ให้คนนอกเข้าไปอวยพรที่ทำเนียบรัฐบาลและท่านก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากมายในวันคล้ายวันเกิดนะครับ
อืม ครับ
ท่านก็เพียงบอกว่าขอขอบคุณและส่งมอบพลังกำลังใจให้กับนายกโดยตรงท่านก็ตั้งใจที่จะทุ่มเททำงานสร้างโอกาสให้กับคนไทยและประเทศไทยทุกคนแล้วก็จะพลิกโฉมประเทศไทยปัญหาประเทศยังรอไม่ได้นะครับทุกวันก็คือวันทำงานสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอให้
ครับ อืม
เรียกว่าขอให้ทำงานทุกวันนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ดีนะครับราคาน้ำมันก็พุ่งขึ้นทุกวันเนื่องด้วยสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนชาวยูเครนก็อพยพกันไปประเทศต่างๆประเทศโปแลนด์ไปวอร์ซอไปประเทศโรมาเนียอพยพลี้ภัยกันเนี่ยยังถล่มกันหนักรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับราคาน้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอา
อืม ครับ อืม
รู้สึกไปแตะอยู่ที่100กว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อแบเรลเนี่ยนะครับส่วนราคาน้ำมันเบนซินทุกชนิดขึ้นไปสักเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา60สตางค์ต่อลิตรแต่ดีเซลไม่ขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้ราคาสินค้าต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นไปทุกชนิดนะครับซึ่งเบนซินทุกชนิดขึ้นไป60สตางค์ต่อลิตรนะครับก็ถือว่าเกิดจากในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพราะว่าถ้าดีเซลขึ้นเนี่ยสร้างความเดือดร้อนกับสินค้าต่างๆอย่างมากมายเพราะฉะนั้นการประชุมของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวภายหลังการประชุมครม.นะครับบอกว่ามีมติเห็นชอบมาตรการเพิ่มเติมมาตรการต่างๆเนี่ยในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมคือพฤษภามิถุนากรกฎาคม3เดือนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
10มาตรการเพื่อช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพคุณสุทธิชัยครับ
ครับ
ผมจะไปสั้นๆแล้วก็เร็วๆเนี่ยนะครับ 1 เพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำนวน
อืม ครับอาจารย์
3.6 ล้านคนเพิ่มเงินเป็น100บาทจากเดิมเนี่ยเพียง45บาทนะครับ
ครับ
อันที่2ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ100บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยประมาณ 5,500 กว่าคนช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่พวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งหลายที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมขนส่งทางบกเนี่ยจำนวน 157,000 กว่าคนแล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันก๊าซโซฮอล์เนี่ย250 บาทต่อเดือนและขอให้กรมขนส่งทางบกเนี่ยกำกับราคาการให้บริการเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ต้องใช้บริการพวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยในการเดินทางก็คือช่วยสำหรับผู้ที่ต้องใช้พวกค่าเดินทางก๊าซหุงต้ม วินมอเตอร์ไซค์อะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
4 คงราคาขายปลีกผู้ใช้ก๊าซ NGV ไว้ที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อ 1 กิโลกรัม 5 ผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันสามารถซื้อก๊าซได้ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อ 1 กิโลกรัมช่วยลดค่าไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนโดยลดค่า FT ลง 22 สตางค์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
7 ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ 30 บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน 65 ก็คือเพิ่มอีก1เดือนเท่านั้นเองเนี่ยนะครับหลังจากนั้นรัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งก็คือเรียกว่าพยายามที่จะไม่ให้มันเกิน 30 บาทต่อลิตรเนี่ยนะครับ
คร
8 กำกับดูแลปรับราคาก๊าซหุงต้มในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนโดยใช้กองทุนน้ำมันเข้าไปช่วยลดผลกระทบการปรับราคาไม่ให้สูงขึ้นเกินไปจากนี้และข้อ 9 นะครับลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 จาก 5% เหลือเพียง 1% เท่านั้นเอง
ครับ
เพื่อให้ลูกจ้างและนายจ้างสามารถมีกำลังในการใช้จ่ายผู้ประกอบสามารถการเพิ่มสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจและสิทธิลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนตามมาตรา 39 จาก 9% เหลือเพียง 1.9% เท่านั้นเองนี่นะครับก็ถือว่าช่วยเหลือเงินสมทบผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ลงเหลือ 42 ถึง 180 บาทต่อเดือนพูดง่ายๆก็คือว่า10มาตรการเนี่ยให้กระทรวงพลังงานและกระทรวงแรงงานเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากค่าครองชีพทั้งราคาพลังงานแล้วก็ในส่วนของค่าก๊าซหุงต้มค่าน้ำมันค่าไฟลดเงินในส่วนของสมทบประกันรายได้ต่อสังคมทั้งกระทรวงพลังงานและก็กระทรวงแรงงานนะครับก็พยายามช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
ก็เป็นข่าวใหญ่กันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็จะวิเคราะห์ในส่วนของผมเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับบังเอิญไปติดตามข่าวคราวว่าเห็นท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเร่งติดตามนโยบายการพัฒนาความเชื่อมโยงระบบคมนาคมของไทยคุณสุทธิชัย
ครับ ครับอืม
หมายความว่าไงหมายความว่าให้เพิ่มศักยภาพรองรับการพัฒนาโครงการเชิงพาณิชย์มีเป้าหมายให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางเป็น center เป็น hub ระบบโลจิสติกขนส่งเนี่ยทั้ง 4 มิติของอาเซียนให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ 20 ปีก็คือ 2561 ถึง 2580 พัฒนาระบบผ่านทางด่วนเช่นเร่งรัดการสร้างมอเตอร์เวย์แผนเชื่อมต่อการเดินทางสู่ระบบรถไฟฟ้าโครงการสร้างเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลไทยอันดามันเชื่อมต่อสนามบินแต่ประเด็นมันมีอย่างนี้นะครับก็คือว่าเร่งที่จะติดตามโครงการสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีระยะทางก็ 96.41 กิโลเมตรให้กรมทางหลวงเนี่ยเร่งสร้างความก้าวหน้าก่อสร้างให้เสร็จขณะนี้เนี่ยเสร็จแล้ว 72% คาดว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนปี 66 แต่ผมอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเสร็จในปี 2567 คือในเดือนพฤศจิกายน 66 เนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเสร็จในปี 66 น่าจะเสร็จประมาณสักมกราคมหรือกุมภาพันธ์ 67 เนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็บรรจุให้การเร่งรัดการลงทุนของกระทรวงคมนาคมจะเร่งในเรื่องของการพัฒนาคมนาคมขนส่งโลจิสติกส์เป็นไปตามสะดวกอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะเร่งไปสู่ประเทศสหภาพเมียนมาเรียกว่าเขาสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ทวายถามว่าประเทศสหภาพเมียนมาเนี่ยก็ยังมีความวุ่นวายทางการเมืองอยู่ท่านพลเอกมินอ่องลายเนี่ยก็ยังพยายามที่จะรักษาความสงบแต่รู้สึกว่าได้มีข้อตกลงกับกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยแล้วนะครับว่าจะพยายามจะเรียกว่าควบคุมสถานการณ์การขนส่งให้เรียบร้อยให้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเร่งของ บางใหญ่กับกาญจนบุรีเกือบจะ 100 กิโลเมตรเนี่ยผมก็เพิ่งจะเจอข่าวว่าได้มีการประชุมออกพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะครับให้กระทรวงคมนาคมเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยให้ดำเนินการออกพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยให้สร้างระบบการขนส่งรถไฟฟ้ารถไฟขนส่งเนี่ยสู่ภาคอีสานและภาคเหนือน่าจะเสร็จได้ปี
อืม
2569 ต่อจากปี 67 อีก 2 ปี
ครับ
ก็น่าจะดีใจนะครับและก็ระบบมอเตอร์เวย์ซึ่งน่าจะเสร็จแล้วเนี่ยก็คือจากกรุงเทพไปสู่ภาคใต้และก็น่าจะถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับ
ครับ
และไม่สำคัญเท่ากับว่ากรุงเทพไปสู่นครสวรรค์กรุงเทพสระบุรีนครราชสีมาและก็เชื่อมโยงไปสู่จังหวัดหนองคายเชื่อมโยงไปสู่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลราชธานีแล้วก็ไปสู่จังหวัดหนองคายแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่เวียงจันทร์ถามว่าทำไมครับมันจะก่อให้เกิดเพราะประเทศสปป.ลาวเนี่ยก็มีความสงบมากประเทศกัมพูชาก็สงบมากนะครับและก็เชื่อมโยงไปสู่ที่เวียดนามและออกสู่ทะเลจีนใต้ก็ยังโชคดีนะครับที่มติครม.เนี่ยก็ออกพระราชกฤษฎีกาเร่งรัดในการสร้างระบบขนส่งมวลชนทางรางนะครับสู่ภาคอีสานและภาคเหนือส่วนมอเตอร์เวย์เนี่ยน่าจะเสร็จแล้วเนี่ยภายในปี
อืม
66 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการออกไปสู่ประตูอีสานเนี่ยจังหวัดนครราชสีมาน่าจะเร่งรัดให้เสร็จไปสู่ภาคเหนือจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามีการเร่งรัดทั้งบางใหญ่กาญจนบุรีภาคตะวันตกภาคเหนือเนี่ยไปถึงจังหวัดนครสวรรค์
อืม
แล้วก็ภาคอีสานไปสู่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยในเรื่องของระบบมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะทำให้การเชื่อมโยงทั้งการขับรถระบบรถไฟขนส่งระบบรางเนี่ยถ้าเสร็จพร้อมกันได้ภายในปี 67 ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้มันจะทำให้การขนส่งมวลชนการขนส่งเชิงพาณิชย์ระบบรางขนส่งสินค้าเนี่ยมันจะทำให้กรุงเทพและปริมณฑล
สบายมากขึ้นนะครับ
และสำคัญมากกว่านั้นเนี่ยนะครับคุณศรีชัย
อืม ครับ
มันจะทำให้ประชากรในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่จำเป็นต้องมากระจุกตัวอยู่ในเมืองหลวงมันจะสามารถกระจายไปสู่อยุธยาไปสู่สระบุรีไปสู่สมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็กระจายไปสู่ราชบุรีเพชรบุรีเนี่ยเพราะว่าอย่างกรุงโตเกียวเนี่ยนะครับ
ครับ
เขามาทำงานในกรุงโตเกียวในโอซาก้าพอตกเย็นเนี่ย 2 ทุ่มเดินทางโดยรถไฟเนี่ยประมาณ 45 นาทีเนี่ยกระจายไปอยู่เมืองเล็กๆต่างๆที่เป็นเมือง satellite หรือเมืองดาวเทียมเนี่ยก็จะอยู่ด้วยความสงบและค่าครองชีพก็ถูกไม่กระจุกตัวอยู่เมืองหลวงก็เช่นเดียวกันอยุธยาสระบุรีสมุทรสาครชลบุรีเมืองต่างๆเหล่านี้เนี่ยเดินทางเพียง 45 นาทีเนี่ย
ครับ
อย่างผมเนี่ยมีบ้านที่ปากช่องที่เขาใหญ่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เดินทางเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นเองด้วยระบบรางเนี่ยมันก็ทำให้ได้อากาศบริสุทธิ์บ้านเมืองมันก็เจริญสวยงามต่างๆไม่กระจุกตัว อยู่เมืองหลวงลดภาวะมลพิษต่างๆเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็อยู่ถึงปี 66 อย่างแน่นอนและถ้าท่านอยู่ในสมัยที่3เนี่ยนะครับอยู่ไปอีก
ครับ
4 ปีเนี่ยก็จะทำให้ระบบการเชื่อมโยงระบบคมนาคมและโลจิสติกเนี่ยเชื่อมโยงในอาเซียนเนี่ยนะครับทั้งสปป.ลาวกัมพูชาเวียดนามและเมียนมาเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากมายนี่ก็ขอฝากไปสู่รัฐบาลในรายการเพื่อสังคมไทยตรงนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดคุณสิทธิชัยเพิ่มเติมในขณะเดียวกันท่านนายกเนี่ยผมเรียนตรงๆผมไม่ได้เชียร์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเนี่ยผมพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ท่านทำงานหนักมากๆท่านก็บอกว่าอยากจะโชว์ความสำเร็จที่ท่านเดินทางไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อวันที่ 25 มกราคมเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ท่านเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยท่านไปเชื่อมโยงเพียง 50 วันเนี่ยก็เกิดความสำเร็จเป็นรูปธรรมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการส่งออกอาหารและมันสำคัญเท่ากับว่าส่งออกแรงงานไทยไปทำงานเพียง
อืม
50 วัน 25 มกราคมและวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับสายการบินของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์เดินทางจากกรุงริยาดมาเมืองไทยเที่ยวบินแรกในรอบ 32 ปีอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียง1 เดือนนะครับสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานและความกระตือรือร้นของทั้งสองประเทศเนี่ยไทยได้เปรียบมากในการได้รับต้อนรับมิตรจากประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยคือ 32 ปีเนี่ยมันระหองระแหงกันมากแต่ก็มีการส่งออกนะครับมีการส่งออกกันเนี่ยประมาณ
อืม
200,000 กว่าล้านบาท
ครับ
ทุกปีอยู่แล้วแต่ไม่มีการท่องเที่ยวไม่มีการส่งออกแรงงานไทยแต่ขณะนี้ซาอุดีแอร์ไลน์เนี่ยมีการเที่ยวบินมาประเทศไทย3เที่ยวบินแล้วครับคุณสิทธิชัย
อืม ครับ
จันทร์พุธศุกร์มีนักท่องเที่ยวคุณภาพมารักษาขออนุญาตเอ่ยนามนะครับโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียและมารักษาตัวเพราะว่าเขาชอบในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ทั้งการบริการต่างๆมีเม็ดพาร์คของกลุ่มไทยเบฟคุณเจริญสิริวัฒนภักดีเม็ดพาร์คเนี่ยทันสมัยมากๆเลยเรื่องการท่องเที่ยวสปอร์ตเนี่ยมีเรื่องของท่องเที่ยวเชิงคุณภาพแหล่งช้อปปิ้งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติการค้าการลงทุนทั้งเมืองหลักและเมืองรองช่วยกระตุ้นทางเศรษฐกิจเชิงพาณิชย์
อืม
2การส่งออกทางการซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงส่งออกไก่สดแช่เย็นแช่แข็งแปรรูป 11 โรงงานไทยมีผลทันทีวันที่ 13 มีนาคมซึ่งผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ Saudi Food and Drug Authority เนี่ยพิจารณาโรงงานไทยที่ผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วครบวงจรตั้งแต่อาหารสัตว์ฟาร์มไก่เนื้อโรงงานแปรรูปฟาร์มไก่ Contract Farming ส่งผลดีอย่างมากทั้ง
อืม
SME ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อม ห่วงลูกโซ่ต่างๆเนี่ยนะครับและที่สำคัญเรื่องที่สามคุณสุทธิชัยผมขอโม้เยอะมากมายทีเดียวนะฮะ
ครับ <chuckles> ครับอาจารย์
การส่งแรงงานไทยไปซาอุครับคนไทยเนี่ยเคยหิวโหยมากภาคอีสานเนี่ยเคยไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
จนในที่สุดเนี่ยผู้แทนทางวิชาการจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการจัดตั้งเป็นศูนย์ฝึกอบรมและศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาทางด้านบริการโรงแรมพนักงานบริการห้องพักและการประกอบอาหารฮาลาลมีการแสดงความต้องการในสาขาต่างๆอาทิช่างเชื่อมใต้น้ำช่างเคาะพ่นสีพ่อครัวผู้บริการด้านสุขภาพและด้านสาธารณสุขนะครับเพราะฉะนั้นแรงงานไทยจะเพิ่มขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับจาก 10,000 คนเป็น 50,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
และภายในระยะเวลาใน 5 ปีจะเป็น 100,000 คนนะครับรายได้จะส่งกลับประเทศเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ 4,500 ล้านบาทต่อปีครับคุณสุทธิชัยครับ
อืมครับอืม
และก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มหลักสูตรการฝึกอบรมมาตรฐานฝีมือแรงงานตรงกับความต้องการการจ้างงานได้มาตรฐานสากลและสร้างความประทับใจชื่อชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องการแรงงานไทยมากๆไม่สำคัญเท่ากับว่าไม่ให้มีบริษัทใดที่หลอกลวงได้เป็นอันขาดทั้งค่าจ้างที่อยู่อาหารการกินการประกันภัยประกันชีวิตสร้างโอกาสความก้าวหน้าและรัฐบาลไทยเนี่ยจะต้องดูแลเป็นอย่างดีรวมถึงความร่วมมือเรื่องพลังงานค่าครองชีพต้นทุนและความยั่งยืนทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนตามตรงว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมายทั้ง3เรื่องเรื่องการท่องเที่ยวการส่งออกและการส่งออกแรงงานและนครเมกกะซึ่งชาวไทยมุสลิมเนี่ยก็นิยมชมชอบที่จะไปช่วงฤดูรอมฎอนนะครับอย่างมากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความสำเร็จที่เราได้เรียกว่าขาดหายกันไปถึง32
ครับ
ปีก็ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณสุทธิชัยครับถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากมายทีเดียวกับประเทศซาอุดิอาระเบีย32
อืม
ปีที่เรียกว่าขาดแคลนอย่างมากมายและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยในเชิงพาณิชย์ทั้งในเชิงเศรษฐกิจและในเชิงธุรกิจทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับก็ถือว่าความสัมพันธ์อันดีกลับมาอีกแล้วนะครับอาจารย์ครับอย่างที่ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับอาจารย์ผมเคยได้ยินเพลงของวงเพื่อชีวิตอย่างวงคาราบาวเนี่ยนะฮะที่พูดถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนไทยนะครับอาจารย์ที่ชอบไปทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยกลับมาก็เรียกว่ามีเงินมีทองกลับมาสู่ประเทศไทยแล้วก็สู่ครอบครัวกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนี่ก็เป็นถือว่าโอกาสอันดีของประเทศไทยเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมได้รับรายงานจากสภาพัฒน์นะครับคุณวิชยายุทธบุญชิตท่านรองเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มีการกล่าวปาฐกถานะครับบอกทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจไทยเนี่ยบังเอิญเนี่ยเราก็เรียกว่าโชคร้ายเจอจากโควิด
<chuckles> ครับ
-19 มา2 ปีกว่าแล้วก็มาเจอสภาวะสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันถล่มเข้ามาอีกเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันกำลังจะทะยานขึ้นไปดีๆเนี่ยนะครับ
ครับ
สถานการณ์ตลาดไทย ภาพรวมของเศรษฐกิจในปี 64 เนี่ยจะฟื้นตัวอยู่แล้วอยู่สถานการณ์จากโควิด -19 เนี่ยแล้วมันก็ค่อยๆว่าค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้วในปี 65 เนี่ยนะครับ
ครับ
ถามว่าพอมันเกิดสภาวะสงครามเนี่ยนะครับมันน่าจะขยายตัวในปีนี้เนี่ยนะครับส่งออกมันดีอยู่แล้วแต่ผลกระทบประเทศไทยที่ส่งสินค้าไปที่ยูเครนเนี่ยมันไม่มากเท่าไหร่นะครับการท่องเที่ยวชาวยูเครนมาเมืองไทยมันก็ไม่มากเท่าไหร่
ครับ
แต่ถามว่านักท่องเที่ยวชาวสหภาพยุโรปเนี่ยผมเป็นคนที่ซุกซนมากชอบไปเดินเล่นจตุจักรไปเดินเล่นตามห้างสรรพสินค้าเมื่อผมมีเวลาว่างเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเป็นคนที่เรียกว่าชอบกินอาหารสตรีทฟู้ดบ้างไปเดินเล่นเยาวราชบ้างจตุจักรบ้างสาวตุ้งเกงขาส่งขาสั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งไปที่ปากช่องบ้างที่เขาใหญ่บ้างเนี่ยผมเป็นคนที่เรียกว่าชอบเดินออกกำลังกายเนี่ยนะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่สำคัญ110 115 120 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อ GDP ของไทยเนี่ย 0.5% สำคัญที่สุดเลยคือเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยมันเกิดจาก GDP เงินเฟ้อที่อเมริกาเนี่ย 4.5% ของไทยเนี่ยเงินเฟ้อของบ้านของเราเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ
อืม
1.5 ถึง 2.5% แต่ GDP ของปี 65 เนี่ยตอนแรกเราตั้งใจกันว่าน่าจะโตประมาณ 3.5 ถึง 4.5% แต่จริงๆแล้วปีนี้มันเพิ่งจะกำลังจะผ่านเดือนมีนาคมเนี่ยสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสแรกเพราะฉะนั้นยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าปีนี้มันจะโตถึง
ครับ
4.5% ไหมแต่ผมคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะโตไม่เกิน
อืม
4% นะครับก็ต้องดูว่ามันจะเจรจาจบกันไหมหรือไม่จบกันไหมยูเครนจะยอมหรือไม่ยอมเพราะว่าเราได้ยินทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างก็ตำหนิประเทศรัสเซียบางฝ่ายก็ตำหนิกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปและนาโต้และอเมริกาก็ไม่ยอมช่วยเหลือนาโต้ก็ไม่ยอมรับยูเครนเป็นสมาชิกของนาโต้มันมีหลากหลายปัจจัยที่ลงลึกไปอย่างลึกซึ้งมากมายตั้งแต่สหภาพโซเวียตจนมาเป็นรัสเซียแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ตำหนิรัสเซียต่างฝ่ายก็ตำหนินาโต้ว่าทำไมไม่ยอมรับยูเครนมันลึกซึ้งมากมายนะครับถ้าจะพูด1ชั่วโมงผมก็พูดได้
ครับ อืม อืม
ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับเศรษฐกิจไทยปีนี้ผมเชื่อว่าน่าจะโต
ครับ
4% อัตราเงินเฟ้อผมเชื่อว่าพยายามจะไม่ให้โตเกิน 2% หรือ 2.3% การฟื้นตัวของอุปสงค์หรืออุปทานเนี่ยประเทศแนวโน้มลดลงเพราะความรุนแรงของโควิด -19 แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผมได้ยินชาวอิสราเอลชาวฝรั่งเศสเข้ามาญี่ปุ่นเข้ามาคนสิงคโปร์เริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
จากปีที่แล้วเนี่ยปี 64 นักท่องเที่ยวเข้ามา 400,000 คนและ 3 เดือนแรกของปีนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
และคาดว่าในเดือนพฤศจิกายนของปลายปีนี้เนี่ย เชื่อมั่นว่าประเทศจีนเนี่ยจะเริ่มเข้ามาแล้วการขยายตัวทางเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลกน่าจะดียิ่งขึ้นส่วนส่งออกเนี่ยผมเชื่อว่ามีแนวโน้มที่เจริญเติบโตเพิ่มสูงขึ้นอยู่แล้วและ
อืม
4 กรอบเม็ดเงินงบประมาณด้านลงทุนภาครัฐเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งระบบการขนส่งระบบทั้งมอเตอร์เวย์และก็ขนส่งระบบรางเนี่ยงบประมาณรายจ่ายลงทุนทางด้านรัฐวิสาหกิจเนี่ยและลงทุนเงินกู้อีก 40,000 กว่าล้านบาทเนี่ยผมว่าในเรื่องของสภาพัฒน์ก็ดีโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงการคลังก็ดีท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เนี่ยได้สนทนากับผมเนี่ยบอกว่าดีมากๆเงินกู้มาเนี่ยก็ไม่ได้เกินเพดานเงินกู้เพราะฉะนั้นเนี่ยดูรูปการแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นว่าปัจจัยบวกก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอาทิในเรื่องของการกลายพันธุ์โอมิครอนความผันผวนระบบเศรษฐกิจการเงินของโลกความเสี่ยงที่ราคาสินค้าเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเพิ่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
0.25% ที่มีการประชุมกันเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเป็นครั้งแรกในรอบหลายหลายปีทีเดียว
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยตกต่ำมากมายทีเดียวครับแล้วก็คะแนนนิยมของนายโจไบเดนเนี่ยปีแรก 82% แต่ดิ่งฮวบลงมาลดเหลือ 42% เนี่ยเพราะว่าในเรื่องของการควบคุมสถานการณ์โควิดการควบคุมสภาวะทางเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ไม่เข้าร่วมเพียงแต่คว่ำบาตรแล้วก็ประณามประเทศรัสเซียแต่ถามว่าความลึกซึ้งสงครามรัสเซียกับยูเครนมันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านี้เซเลนสกี้ก็เป็นดาราตลกแต่เป็นผู้นำแต่ก็ไม่มีความเด็ดขาดที่จะเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ก็ยังไม่ยอมรับต้องเข้าคิวรออีก 10-15 ปีเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าผมว่ามันก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งสถานการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับผมว่าช่วงรออีกสักหนึ่งไตรมาสสถานการณ์ของโลกเนี่ยเข้าเดือนเมษายนแล้วผมก็เป็นโหราจารย์เป็นหมอดูและก็หมอเดานะฮะ
ครับ
คุณจิตติชัยผมก็คาดว่าเดือนเมษายนไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะฟ้าใสที่เดือนมีนาคมนะฮะหน้าแล้งแต่ทำไมฝนตกเกือบทุกวันผมก็ไม่ทราบได้เช่นเดียวกันครับ
อืม ครับ อืมนะครับก็เป็นหลากหลายประเด็นที่นำมาฝากกันแหมจริงๆตอนแรกว่าจะพูดคุยกันเรื่องประเด็นการเมืองแต่ว่าเวลาหมดเสียก่อนนะครับไม่เป็นไรครับอาจารย์เอาไว้โอกาสหน้า
ครับไม่เป็นไรครับเอาไว้โอกาสหน้าค่อยคุยกันก็ได้นะครับ
ได้ครับ
ก็ขอพูดสั้นๆเล็กน้อยนะฮะก็ขออนุญาตคุณอุ๊งอิงอายุ
ครับ
35 ปีคุณแพทองธารชินวัตรก็เป็นคนสุดท้ายก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนครับก็จะเลือกใครนะครับเพราะเราเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพี่น้องประชาชนเท่านั้นเองจะเป็นผู้ตัดสินว่าใครจะเป็นผู้นำประเทศและใครจะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคไหนก็เป็นสิทธิ์เป็นเสียงของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นครับ
อืม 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 ครับเอาละครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์ดรไชยายิ้มวิไลที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกอง